ครับผมอันนี้ก็ จัดส่งไม้ไผ่เนาะให้กับพี่ๆเนาะไม้ไผ่เป็นไผ่ซางนวลที่ส่งเสริมให้กับพี่ๆคนชาวสวนปลูกนะครับผม ไผ่ตัวเนี้ยเราสามารถเอาไป ต่อยอดได้หลายๆอย่างเนาะอันนี้พี่ๆเขาก็เอาไปทำพวกงานโครงสร้างงานโครงงานก่อสร้างเนี่ยครับผมเอาไปทำ พวกค้ำผักค้ำแตงค้ำถั่วค้ำอะไรได้หมดนะครับผม อยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะปรับเอาไปใช้ทำฟากทำไม้เส้นทำไม้ตะเกียบ ไม้เสียบลูกชิ้นได้หมดนะครับผมอ่าอยู่ที่ว่าเราจะเอาขึ้นไปในในรูปแบบงานไหนนะอยู่ที่ว่าถ้าเราอ่าเอาไปทำไม้ เป็นไม้เส้นก็ได้ครับเป็นไม้ฟากก็ได้ทำเป็นไม้พื้นก็ได้จันทันก็ได้อย่างเงี้ยเนาะเอาไปผ่านกระบวนการ แช่แช่น้ำน้ำยาครับผม ขอบคุณกับพี่ๆหลายๆคนหลายๆท่านเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่ว่าช่วยสนับสนุนให้กับชาวสวนไผ่ครับผมที่ว่านำไปต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างเกี่ยวกับงานไม้ไผ่นี้นะครับ ที่บ้านผมเนี่ยผมก็จะแปรรูปอยู่หลายๆอย่างเนาะแปรรูปทั้งแคร่บ้างอย่างเงี้ยเตียงบ้างโซฟาบ้างอย่างเงี้ยครับผม มันขึ้นไปอยู่หลาย หลายๆอย่างกับไอเดียของการทำไม้ไผ่นะ ไม้ไผ่นี้มันจะมีพวกไผ่ซางมน ไผ่ตรงที่ผมซื้อเยอะสุดก็น่าจะเป็นพวกไผ่ไผ่ซางนวลนี่แหละครับ ไผ่ซางนวลรองลงมาก็เป็นไผ่ลวกแดง ไผ่เลี้ยง เนี่ยไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่ไผ่ซางมนไผ่ตรง เท่านี้แหละครับในในงานที่ว่าไม้ใช้ลำที่ว่าผมใช้อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยเนาะอ่าทั้งแปรรูปทั้งจำหน่าย อย่างเงี้ยทำจะจำหน่ายลำด้วยทำเป็นพวกอ่าเป็นพวกไผ่อัดสารแผ่นผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับ อ่าคือไผ่สารอัดแผ่นนี้จะไม้เป็นอีกประเภทหนึ่ง ประเภทนี้มันจะเป็นประเภทไม้เนื้อแข็งนะ ไม้เนื้อแข็งที่เรานำนำนำขึ้นมาใช้ลำนะครับผม อ่าวันนี้เป็นวิธีการที่ว่าพี่ๆเขาขึ้นต้นท่อนค่อนข้างข้างบนสุดละอย่างเงี้ยเนาะอันนี้จัดคันเป็นคันหกล้อก็ใส่ได้เต็มที่ประมาณ หนึ่งพัน หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เล่ม คันหกล้อกระบะยาวอ่าหกเมตรห้าสิบอย่างเงี้ยนะหกเมตรห้าอย่างเงี้ยก็ใส่ได้ประมาณนี้แหละครับกับงานงานงานไม้ไผ่อะครับผม นะพี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะไปคือจะส่งทั่วทั่วประเทศอะครับ จะส่งทั้ง อ่าภาคภาคกลางภาคใต้อย่างเงี้ยเนาะพี่ๆเอาไปใช้งานก็แล้วแต่นะบางที่ก็เอาไปลงทะเลบ้างเงี้ย อ่าก็อยู่ที่ว่าพี่ๆเขาคนไหนที่ว่าจะเอาไปมีไอเดียในการจัดจัดจัดงานเนาะจัด คือไอจัดไอที่ว่าจะเอาไปนำไปแปรรูปเองนะ อ่าที่พี่เขาก็มามาเอาได้บ้านผมอยู่ที่ หนึ่งสี่ศูนย์ทับหนึ่งหมู่ที่หก ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เบอร์โทรผมก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด นะครับผม พี่เขาจะติดตามในเพจในเฟซในไลน์มีหมดนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ